ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัยกุมภวาปี นะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับ ที่หลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ เกจิแห่งวัดบ้านจานท่านได้ปลูกเสกเอาไว้นะครับ รวมไปถึงนะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ร่วมปลูกเสกนะครับ มาดูกันที่องค์แรกนะครับ องค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ ออกวัดดอนอลางปี 25 นะครับ หลวงปู่หมุนฐิตสีโลปลูกเสกไว้นะครับ ที่วัดดอนอลางบุรีรัมย์ นะครับ ส่วนองค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์กสินไฟนะครับ ปลูกเสกที่วัดถ้ำสะพงศรีสะเกษนะครับ โดยมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ ร่วมปลูกเสกและเกจิอีกมากมายนะครับ เป็นแร่นะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์กสินไฟนะครับ เป็นแร่เหล็กไหลนะครับ ส่วนผสมเยอะแยะไปหมดนะครับ รุ่นนี้น่าใช้นะครับ ออกปี 35 นะครับ และองค์ถัดมาเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับบล็อกแข้งขีดนิยมนะครับ ปลูกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ ปี 43 นะครับเพื่อนๆ และถัดมาอีกองค์นะครับ ก็เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับ วัดถ้ำสะพงปี 35 ปู่สวง ปู่หมุน ปู่หงร่วมปลูกเสกนะครับ แล้วมาถึงองค์ต่อไปนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์แข้งขีดนะครับ พิธีเสาห้าวัดสุทัศน์นะครับ รุ่นพระเจ้าห้าพระองค์เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะครับ หายากนะครับเนื้อนี้ ครับแล้วก็มาถึง ลูกอมผงพุทธคุณนะครับ ฝังตะกรุด1ดอกนะครับ ยันนโมตาบอด ออกที่วัดทรัพย์ลำไยปี 43 นะครับ แล้วก็องค์ถัดมานะครับ เป็นเจ้าสัวหลวงพ่อขาววัดสัทธาธรรมนะครับ ปลูกเสกที่วัดสัทธาธรรมนะครับ แล้วก็มาเข้าพิธีปลูกเสกรุ่นพระเจ้าห้าพระองค์ที่วัดสุทัศน์นะครับ โดยมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหลวงปู่หมุนร่วมปลูกเสกนะครับ ปลูกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ ถึง2วาระนะครับ ปี 43 นะครับ เป็นพระที่น่าใช้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนปลูกเสก นะครับแล้วมาถึงพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ออกวัดคลองลานจังหวัดจันทบุรีปี 40 นะครับ หลวงปู่หมุนฐิตสีโลปลูกเสกนะครับ ซึ่งองค์นี้ ผมใช้มานะครับ ก็เจอประสบการณ์มาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดหรือว่าโชคลาภนะครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับปิดตารุ่นนี้วัดคลองทรายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ เก็บแล้วก็ใช้พุทธคุณได้นะครับ เห็นผลทันตาจริงๆนะครับสำหรับผมเรื่องโชคลาภนะครับ หลายงวดซ้อนนะครับ นะครับ ส่วนด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กนะครับ ออกที่วัดช่องกลุ่มนะครับ น่าจะปี 30 ถึง 40 นะครับ เป็นเนื้อแร่กสิณไฟนะครับ หายากนะครับ ปิดตาจิ๋วนะครับ แล้วก็จะมีคำหมากล้วนๆเลยนะครับ เป็นคำหมากหลวงปู่หมุนนะครับล้วนๆเลยนะครับ โอ้ส่วนคำหมากนี่ก็นะครับ ผมก็ขอแบ่งมากับลุงนะครับ ลุงคน เจ้าของเขาที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่หมุนนะครับ ก็ขอแบ่งลุงเขามาใช้นะครับ เป็นคำหมากล้วนๆนะครับ รับมากับมือหลวงปู่เลยนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังไม่ดังนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยัง ไม่มีชื่อเสียงเหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็เลี่ยม นะครับ ก็เลี่ยมไว้นะครับ เลี่ยมกันน้ำไว้เป็นปิดตาและคำหมากล้วนๆนะครับ นี่แหละครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ชุดนี้ จะเป็นชุดหลักๆนะครับ เกี่ยวกับโชคลาภล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ ทุกองค์นะครับ มีพุทธคุณหมดนะครับ ทุกองค์ นะครับ ขอได้จริงนะครับ ผมเคยมาลองมาแล้วนะครับ หลายงวดนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็เลยมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่หมุนนะครับ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ เรื่องโชคลาภถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ